สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ในยูเครน โดยมีข่าวออกมาครับเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ตามเวลาในท้องถิ่นของยูเครน โดยมีการรายงานครับว่าทางกองกำลังของทางรัสเซียนั้น ได้จัดตั้งการควบคุมโรงไฟฟ้า พลังงานนิวเคลียร์ที่ซาปอริเซีย ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเอนเนอร์นอกดา โดยกองทัพของทางรัสเซียครับได้มีการจัดตั้งการควบคุม รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวก และก็รักษาความปลอดภัย หลังจากที่มีการปะทะกันกับกองกำลังของทางยูเครน โดยทางรัฐบาลของเซเลนสกี้ครับได้มีการคาดเดาว่าทางรัสเซียนั้นต้องมีการบุกโจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของทางยูเครนอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีการวางกำลังป้องกันอย่างแน่นหนาครับ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานกองกำลังของทางรัสเซียได้ โดยการปะทะกันนะครับยังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับใกล้กับเมืองคาคีฟ โดยกองกำลังของทางรัสเซียเนี่ยสามารถโจมตีทหารของทางยูเครนครับได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ครับก็มีวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงเขตชานเมืองของคาคีฟ โดยบริเวณชานเมืองครับแทบจะว่างเปล่า โดยกองกำลังของทางเคียฟเนี่ยได้มีการถอนกำลังไปยังเขตที่อยู่อาศัย ซึ่งทางกองกำลังของทางยูเครนนะครับได้มีการวางกำลังแล้วก็วางฐานเนี่ยเอาไว้อยู่แล้วนอกจากนี้ครับก็มีสื่อของทางรัสเซียได้มีการเผยแพร่วิดีโอนะครับที่มี การรายงานจากท่าอากาศยาน
Съемочная группа сейчас
Hostomel ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเคียฟไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ
работает на аэродроме Гостомель.
ยี่สิบ กิโลเมตร โดยนักข่าวของทางรัสเซียครับได้มีการยืนยันว่าพื้นที่แห่งนี้ถูกคุ้มครองอย่างเต็มรูปแบบจากกองกำลังของทางรัสเซีย แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของทางยูเครนได้มีการอ้างว่ากองกำลังของพวกเขาครับกำลังพยายามทวงคืน Hostomel จากทางรัสเซีย ในวิดีโอของนักข่าวคนนี้ครับก็ยังมีการสัมภาษณ์ทหารของทางยูเครนบางส่วนที่มีการยอมจำนน โดยตอนนี้ครับแม้ว่าทางยูเครนเนี่ยจะสามารถสกัดกั้นการลุกคืบของทางรัสเซียได้เป็นบางจุด แต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับต้องยอมรับว่าทางยูเครนนั้นก็สูญเสียหนักเช่นกัน หากเปรียบเทียบนะครับขนาดของกองทัพระหว่างยูเครนกับทางรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่ากำลังรบยังห่างกันมาก และที่สำคัญครับการสนับสนุนการโจมตีของทางรัสเซียนั้น ยังมีการสนับสนุนทางอากาศ รวมถึงจากพวกระบบจรวดหลายๆอย่างของทางรัสเซียครับที่มีการสนับสนุนเข้ามา แม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะลุกคืบอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีการเปิดโอกาสให้เกิดการเจรจากันเกิดขึ้น ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งรัสเซียเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นการเจรจา โดยเป้าหมายหลักของรัสเซียในตอนนี้ครับคาดว่าจะเป็นการปลดอาวุธกองทัพของยูเครนทั้งหมด และทำให้ยูเครนเนี่ยเป็นเขตปลอดทหาร นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับ หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ